สวัสดีครับ ก็คลิปวิดีโอในครั้งนี้นะครับ เราจะมาสอนการอัปเดต Joomla version สาม ไป สี่ นะครับ ก็อันดับแรกให้เรามาเช็ค version ของ Joomla ให้เราใช้ก่อนครับ ก็ให้เรามาที่ Joomla Administrator นะครับ เพื่อเข้าในระบบ ผู้ดูแลระบบครับผม อันดับแรกให้เราไปที่ Complement ครับ แล้วก็ไปที่ Joomla Update ครับ ก็ให้เรากดมาที่ Live Update นะครับ จะเห็นได้ว่าเออ version ปัจจุบันของผมก็คือ สามจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเราจะอัพเป็น สี่ เนี่ย เราต้องไปกดที่ Option ครับผม แล้วก็เปลี่ยน Update Channel ครับ ตอนแรกมันเป็นค่า Default อยู่ครับ ให้กดเป็น Joomla Next ครับผม แล้วเราก็กด Save and Close ครับ จากนั้นให้เรามาที่ Live Update อีกทีหนึ่งครับ มันก็จะบอกว่าตอนนี้ version เราอยู่ที่ สามจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ last version ของ Joomla จะอยู่ที่ version สี่จุดศูนย์ ครับ แล้วก็สามารถกด install ได้เลยครับ อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการโหลดอัปเดต version ครับ ก็เมื่อทำการโหลดเสร็จแล้วก็ Joomla ก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปนะครับ ก็จะเป็น version สี่ครับ สามารถดูได้ตรงนี้ นี่ครับ มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่า your site has been updated แล้วก็จะบอกว่า version ตอนนี้ก็คือ สี่จุดศูนย์ ครับ ก็การอัปเดต version Joomla จาก สาม ไป สี่ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม ขอบคุณครับ